สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง ASUS นะคะ ตัวนี้จะเป็นโมเดล เอ็กซ์ ห้าหนึ่งห้า เจ นะคะ แล้วคุณลูกค้าเข้ามานะคะในอาการ SSD นะคะ ตัว Original นะคะ ตัวนี้ก็คือเสียนะคะ ตัวนี้จะไม่เห็นในระบบเลยนะคะ ช่างบัวก็จะมาทำการเปลี่ยน SSD นะคะ แล้วก็อันนี้แถมเปลี่ยนซิลิโคนระบายความร้อนให้กับเครื่องคุณลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือคุณลูกค้าแจ้งว่าตัวเครื่องนะคะ ยังไม่เคยแกะซ่อมเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็ก็จะทำการ เปลี่ยนนะคะ ในส่วนของซิลิโคนระบายความร้อนให้ด้วยเนาะ อันนี้ก็คือทำให้จบเลยนะคะ ครบจบเลย ก็สำหรับเครื่องรุ่นแบบนี้นะคะ ส่วนมากแล้ว SSD ก็จะเริ่มเสียนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ นี่เราก็เปลี่ยนถือโอกาส ซ่อมนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนไปด้วยเลยนะคะ นี่ก็ค่ะเครื่องรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็แกะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็ทำให้คุณลูกค้าแถมไปด้วยนะคะ อ่ะโอเค อันนี้ในส่วนของซิลิโคนระบายความร้อนนะคะ ก็ ช่างบัวได้ เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อย อ่านี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ SSD นะคะ อันนี้คุณลูกค้า ก็เลือกเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็จะใส่ ตัว SSD เข้าไป สำหรับรุ่นแบบนี้นะคะ ก็ จะมีให้อัปเกรดฮาร์ดดิสก์ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็ เดิม original เขาใส่มาเป็น SSD อยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ เข้าไป ตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่ โอเค อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานเปลี่ยน SSD นะคะ อันนี้เครื่องรุ่นแบบนี้ก็คือไม่ยากนะคะ ในการเปลี่ยน SSD ห้องนี้ก็เป็น SATA นะคะ สามารถอัปเกรดในส่วนของตัวฮาร์ดดิสก์ได้นะคะก็อันนี้จะเป็นงาน เปลี่ยน SSD เสร็จเรียบร้อยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจงานซ่อมนะคะ แบบนี้สามารถส่งเครื่องเข้ามาซ่อมได้นะคะ ก็ทุกรุ่นนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนแบตเปลี่ยน SSD นะคะ เราแถมเปลี่ยนซิลิโคนแถมทำความสะอาดให้นะคะ อันนี้เราทำความสะอาดให้ทุกซอกทุกมุมนะคะให้ระบายความร้อนได้เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจงานซ่อมแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อร้าน Smile IT Service เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ช่างบัวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ